ซื้อประกันสุขภาพลูกยังไงยังไงก็คุ้ม โดยเฉพาะเด็กแรกเกิดคุ้มสุดๆ หลายๆบริษัท เริ่มปิดการรับประกันสุขภาพเด็ก เพราะอะไร เพราะเคลมเยอะ เพราะบริษัทไม่คุ้ม เบี้ย 26,000 30,000 เคลม 50,000 เคลม 70,000 ไม่คุ้มเลย วันนี้คุณมีลูกเล็กนะคะ หรือเพิ่งคลอด ถ้าคุณไม่ทำประกันให้ลูกเนี่ย ถือว่าคุณพลาดมาก พลาดสุดๆ เพราะอะไร เพราะเด็กเล็ก โอกาสเสี่ยงในการป่วยสูงที่สุด เชื้อโรค สิ่งแวดล้อม การเลี้ยงดู แม้กระทั่งเราเลี้ยงดีๆ เชื้อโรคยังอุตส่าห์มาเข้าตัวลูกได้นะคะ ไม่มีสาเหตุ ตัวร้อน มีไข้สูง ท้องเสีย ไม่สามารถที่จะควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วเราในฐานะเราเป็นแม่ พี่ถามหน่อยว่าทนได้ไหมที่ลูกจะต้อง ไม่ได้ไปโรงพยาบาลหรือไปคลินิกแล้วกลับมาบ้านมานอนตัวร้อนจัด จะชักไม่ชักอยู่อย่างเงี้ย มันทนไม่ได้ เพราะเราคือแม่ นะคะ เราอยากจะให้ลูกมีสวัสดิการที่ดี ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีความสามารถในการซื้อประกันสุขภาพให้ลูกทำเถอะค่ะ เพราะวันนี้การทำสุขภาพให้ลูกคือคุ้มมากๆ คือถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ เราไม่ซื้อประกันสุขภาพไม่เป็นไร เราไปหาหมอคลินิก เรายอมนอนเป็นไข้คุมโปงอยู่ในบ้านไม่เป็นไร แต่ลูกบางครั้งเด็กยังพูดไม่ได้ ท้องเสียตัวร้อนนอนซมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราทนได้ไหมที่ลูกเป็นแบบนั้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เราก็พอมีเงิน ถามว่าถ้าไม่มีเงินจ่ายรายปี จ่ายรายเดือนได้ไหม ได้ 3 เดือนได้ไหม ได้ 6 เดือนได้ไหม ได้ ถ้าเรามีกำลังหรือมีเงินที่จะซื้อ ปีหน้าเรามีกำลังเราก็เปลี่ยนมาเป็นราย 6 เดือนเป็นรายปี หรือปีนี้เราซื้อเป็นรายปี ปีหน้าเราไม่มีกำลังเราก็เปลี่ยนเป็นรายเดือนราย 3 เดือน 6 เดือนได้ค่ะ ประกันเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้คนทุกคนได้ซื้อแล้วก็ได้มี เพราะมันคือสวัสดิการของเราเอง เราอย่าไปรอสวัสดิการที่อื่น เราต้องช่วยตัวเราเองก่อนที่จะไปช่วยคนอื่น หรือให้คนอื่นมาช่วยเรานะคะ อันนี้เนี่ยสำคัญที่สุดเลยว่า ณวันนี้ค่ะ เงิน 2,000 3,000 เนี่ยค่ะ เราควักมาซื้อประกันให้ลูกได้ไหม ซื้อรายเดือนก็ได้ ซื้อราย 3 เดือนก็ได้อย่างที่บอก แต่วันนี้คุณบอกว่าเอาไว้ก่อน ไม่จำเป็น เดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อยทำจะไปซื้อมือถือก่อน รุ่นใหม่กำลังมา2เครื่อง3เครื่อง4เครื่องเดี๋ยวฉันไปซื้อเครื่องสำอางก่อนเดี๋ยวฉันไปซื้ออาหารเสริมก่อนเดี๋ยวฉันไปซื้อยาลดความอ้วนกินก่อนเดี๋ยวฉันไปทำเล็บก่อน คือมันมีจิปาถะให้ซื้อ คนบางคนน่ะเขาจะมองเห็นในเรื่องของประกันสุขภาพเป็นเรื่องที่แบบไม่มีความจำเป็น คนที่มีความจำเป็นเนี่ยค่ะ จะมักจะมองเห็นเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นนะคะ ลูกค้าส่วนมาก ที่มาซื้อประกันสุขภาพกับพี่ มักจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการเคลม แล้ววันนั้นไม่มีประกัน ควักตังสดๆจ่ายให้กับโรงพยาบาลไป 40,000 30,000 เน็ตเน็ตเห็นเห็นเลยแล้วครั้งนั้นนะคะครั้งเดียว 30,000 40,000 ครั้งต่อไปโรงพยาบาลเขาไม่ได้ให้ส่วนลดหรือไม่ได้ให้สิทธิพิเศษฟรีว่าครั้งที่แล้วคุณเข้าแล้ว 30,000 ครั้งนี้ฉันเข้าให้ฟรีไม่ได้นะคะ ต้องจ่ายใหม่เงินที่มีเก็บอยู่ 30,000 ณวันนั้นไม่ทำ พอวันนี้ลูกเข้าโรงพยาบาล 30,000 หายไปแล้ว จบหมดจะเก็บใหม่เมื่อไหร่จะได้ ไม่ตัดสินใจเขาเรียกว่าลังเลนะคะไม่ตัดสินใจโอกาสผ่านไป ก็นั่งเริ่มต้นใหม่ถ้าเกิดวันนั้นลูกเป็นแค่เป็นไข้ปกตินิดนิดหน่อยหน่อย บริษัทก็จะ อนุโลมให้หรือรอไปอีกสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยมาทำนะคะให้มันพ้นรันเวย์ไปหน่อย <laughs> ไม่ใช่เพิ่งป่วยแบบแล้วออกมาก็ไม่ได้นะคะซื้อไม่ได้ นะคะหรือถ้าเกิดเป็นโชคร้ายหน่อยเป็น RSV ขึ้นมา6 เดือนเลยนะคะรอ6 เดือนเลยนะคะแล้วช่วงระยะเวลา6 เดือนลูกจะเป็นอะไรอีกเราไม่รู้ ท้องเสียก็เข้าโรงพยาบาลเอาอย่างน้อยๆ 15,000 ณวันนั้นนะ 15,000 ก็เยอะถูกไหมคะเพราะจ่ายไปแล้ว 30,000 40,000 รอบแรกแต่ถ้าคุณทำประกันให้ลูก เบี้ย 20,000 กว่าบาท 25,000 26,000 ได้ค่าห้อง 4,000 ชดเชยรายวัน 1,000 นอนไปเถอะค่ะปีนั้นทั้งปีคุณใช้สิทธิ์ไปเลย ใช้สิทธิ์ไปเลยตามความจริงนะคะไม่ใช่ว่าอยากจะเอากำไรอยากจะได้กำไรจากการให้ลูกไปนอนโรงพยาบาลไม่ได้นะคะ ได้ค่าชดเชยรายวันวันละ 1,000 ลูกนอน3 คืนก็ได้ 3,000 นะคะหลังจากนั้นออกมา5 วันบริษัทโอนเงินเข้าบัญชีเลยไม่ช้าฟิลิปไม่ช้านะคะบอกได้เลยเคลมไวด้วย หลายๆที่ เขาก็ถาม ผู้ปกครองมีประกันของอะไรฮะก็มาดูปุ๊บขอฟิลิปแล้วกันเพราะฟิลิปเคลมไวเคลมเร็ว นะคะแล้วก็เราก็ดูแลลูกค้าดีด้วย ภายในไม่เกิน5 วันเงินโอนเข้าบัญชีคุณแม่นะคะเรื่องของชดเชยรายได้เนี่ยนะคะไม่ต้องกังวลเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณไม่ทำประกันสุขภาพให้ลูก ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะนอกจากคุณเป็นคนมีเงินนะคะเก็บไว้หลายๆแสนนะคะไว้จ่ายทีละ 20,000 30,000 20,000 30,000 อันนั้นไม่ได้ว่ากันนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณมีเงินน้อย คุณควรซื้อประกันสุขภาพให้ลูกเถอะค่ะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จะมาพูดอีกเรื่องนึงนะคะสวัสดีค่ะ